ขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านยอดนิยมนะครับ เป็น EP 445 นะครับ 445 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 096 นะครับ 902 6829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เย็นนี้นะครับผมจะมารีวิวพระสมเด็จนะครับ กุวัดโพเกียบนะครับพี่นะ ซึ่งเป็นพระที่เก่ามากนะครับพี่นะ เป็นพระคู่แฝดนะครับกับวัดเกศชโยเลยนะครับ เป็นสมเด็จกุวัดโพเกียบนะครับพี่นะ เปรียบเสมือนคู่แฝดกับวัดเกศชโยนะครับ นี่ครับของดีเลยนะครับพี่นะของดีเลยนะครับ ในสมัยรัชกาลที่1นะครับ รัชกาลที่4นะพี่นะเป็นของรัชกาลที่4นะครับ โดยมีชื่อเรียกตามชื่อหมู่บ้านมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่าวัดโพเกียบนะครับพี่นะเป็นของดีเลยพี่นะ เจ้าคุณสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ได้สร้างบรรจุกุไว้นะครับ แล้วก็ นำมา แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ พระชุดนี้นะครับได้แตกกุเมื่อปี 2490 นะครับพี่นะแตกกุออกมาเมื่อปี 2490 นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ แล้วก็มีพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อทบนะครับพี่นะเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อทบนะครับ มีตัวกินพระด้วยนะครับ พี่นะดูนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จกุวัดโพเกียบนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับพี่นะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ เป็น พระคู่แฝดกับวัดเกศชโยเลยนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ มีร่องรอยของคราบกุนะครับ พี่นะและขอบเนี่ยจะเป็นขอบ2ชั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ปีกของเขาเนี่ยจะกว้างนะครับ พี่นะ ปีกจะกว้างนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิอยู่มุมนี้นะครับ ก็จะมีเส้น นะครับ วิ่งขึ้นไปหามุมขอบบนนะครับ นี่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสมเด็จวัดโพเกียบนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับ เห็นไหมครับ ดูครับ นี่ครับเป็นสมเด็จวัดโพเกียบนะครับ พี่นะ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยมีคราบกุคราบไขขึ้นแบบนี้เลยครับพี่นะ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับเก่าๆเลยพี่นะเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ องค์นี้เปิดอยู่800 บาทนะครับ นะองค์ที่1นะครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับ เป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอดเช่นกันนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ดูนะครับสวยๆเลยครับพี่นะเนื้อเก่าๆเลยพี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับดูนะครับ พระสมเด็จกุวัดโพเกียบนะครับ นี่ครับ นี่ครับคนเล่นพระสมเด็จต้องรู้แน่นอนพี่นะครับถ้าเล่นพระสมเด็จของพระพุทธจารย์โตต้องรู้ครับว่ามี วัดโพเกียบแน่นอนครับพี่นะไม่ต้องอธิบายมากมายเลยครับ นี่ครับรู้อยู่แล้วครับนี่ครับคนเล่นพระสมเด็จรู้อยู่แล้วครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดโพเกียบครับพี่นะพิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับ สวยมากครับองค์ที่2นะครับดูครับ นี่เก่าๆเลยพี่นะครับโอ้โหได้มาแบบ สวยๆเลยพี่นะครับดูครับ นี่ ดูครับโอ้โหจัดจ้านเลยพี่เนื้อนะครับองค์ที่2นะครับเอา800 บาทนะครับพี่นะ นี่ต่อมาองค์ที่3เลยพี่นะดูดิ นี่องค์นี้องค์ที่3นะครับ นี่เห็นไหมเก่าๆเลยเห็นไหมพี่ นะครับเนื้อเก่าๆฟูๆนะครับดูนะ นี่ครับ ดูครับนี่ครับเห็นไหมเนี่ยจะมีขีดมุมเนี่ยพี่นะเป็นวัดโพเกียบนะครับ นี่ครับ เส้นคู่เนี่ยเห็นไหมพี่นี่ นะครับดูเนื้อครับ นี่ครับองค์นี้เป็นองค์ที่3นะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหม เก่าๆเลยพี่นะเห็นเหมือนเห็นเนื้อไหมพี่เนี่ยโอ้โห เก่าๆเลยนะครับ เนี่ยเป็นสมเด็จกุวัดโพเกียบนะครับพี่นะ นี่นะครับ สวยๆนะครับเจ้าคุณสมเด็จโตได้สร้างบรรจุกุไว้กับวัดโพเกียบด้วยนะครับนี่ นะครับ มีการเล่นหากันนะครับพี่นะราคาก็อาจจะเล่นบางเจ้าขายกัน 2-3 พันนะครับบางเจ้าก็ พันต้นๆนะครับพี่นะอันนี้ผมแบ่งพี่ FC นะครับนะ นี่ผมไม่ได้นำไปรวมกับชุดเมื่อเช้านะครับ นี่คือแบบผมอยากจะแยกแล้วก็แบบ มาร่วมกันศึกษานะครับกับสมเด็จวัดโพเกียบนะเป็นของท่านเจ้าคุณสมเด็จโตนะครับดูครับ นี่องค์นี้เนี่ยเห็นไหมองค์นี้นะองค์นี้จะ คาบกุค่อนข้างน้อยนะพี่นะดูนะนี่องค์นี้พิมพ์จะชัดเลยนะครับ พิมพ์จะชัดเลยนะครับดูครับ นะครับ เนี่ยเห็นไหมดูดิ นะครับสวยมากครับเป็นพระสมเด็จที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จโตเนี่ยได้สร้างไว้เลยครับพี่นะครับ ตามประวัติตามหนังสือมีครับพี่นะมีหนังสือมีในการเล่นของพระสมเด็จในหนังสือเนี่ยมีทุกเล่มครับ สมเด็จวัด โพเกียบนะครับวัดโพเกียบนะนี่ นี่เห็นไหมด้านหลังนี่จะเป็นรอยนิ้วมือเนี่ยเห็นไหมพี่เนี่ยเห็นไหม นะครับนี่สมเด็จวัดโพเกียบองค์ที่4นะครับองค์นี้นะครับต่อมาองค์ที่5นะครับนี่องค์ที่5นี่มีบิ่นมุมล่างนี่พี่เห็นเนื้อในเลยเห็นไหม เห็นไหมพี่นี่ บิ่นเก่าเลยนะพี่นะแล้วเนี่ยคาบไขคุมเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ ดูนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์6ชั้นนะครับ นี่ครับ วัดโพเกียบนะครับ สวยๆเลยครับองค์นี้องค์ที่5นะครับ องค์นี้เนื้อจัดนะครับพี่นะเนื้อออกนวลๆขาวๆนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหเนื้อจัดจ้านเลยพี่นะองค์ที่5นะครับเอา800นะครับ ต่อมาองค์ที่6นะครับนี่เป็นพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์7ชั้นนิยมครับพี่นะดูนะนี่พระนี่ดูดิ เห็นไหมเก่าเลยพี่นะ นี่ครับเป็นพิมพ์เดียวกับวัดเกศชโยเลยครับพี่นะ เป็นพิมพ์เดียวกับวัดเกศชโยเลยครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมพี่เนี่ยเห็นมุมไหมเนี่ยมุมก็จะมีนะ นี่ครับ ดูเนื้อเห็นไหมเนื้อเน่าๆเลยพี่ นี่ครับ เห็นไหมครับดูครับนี่ อันนี้เป็นพิมพ์7ชั้นนิยมเลยครับพี่นะ นี่ครับ สมเด็จกุวัดโพเกียบนะครับพี่นะกุวัดโพเกียบนะครับ นี่เราก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมด้านข้างเลยพี่เนี่ย เห็นไหมนี่ด้านข้างก็จะมีมุมนะพี่นะเห็นมุมไหม นี่ครับเวลาเขากดพระลงไปนะพี่นะ ขอบเกินเขาก็จะปาดนะครับก็จะเห็นเป็นตะเข็บอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นเป็นตะเข็บอย่างนี้นะครับ ไอ้ส่วนด้านหน้าเนี่ยดูด้านหน้าเนี่ยครับส่วนด้านหน้าเนี่ยนะจะอยู่ในแม่พิมพ์นะครับพี่นะอยู่ในแม่พิมพ์ส่วนนี้เขาจะอยู่หลังแบบแล้วนะครับหลังแม่พิมพ์แล้วนะครับ เขาก็จะปาดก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 ดแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ปาดออกนะครับเราก็จะเห็นเป็นตะเข็บนะครับถ้าปาดลึกไปนะครับปาดลึกไปก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยจะไม่เห็นตะเข็บนะครับ นะครับอันนี้คือแบบว่าปาดไม่ถึงเนื้อในนะครับปาดไม่ถึงมุมด้านในเนี่ยครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ ดูง่ายเลยพี่องค์นี้นะสำหรับองค์นี้เนี่ยดูง่ายเลย นะครับ องค์นี้นะครับเอาไป800 บาทเท่ากันนะครับพี่นะเอาไป800 บาทนะครับอ่ะต่อมาองค์นี้ครับนี่7ชั้นนิยมครับนี่เห็นไหม ถ้าเกิดปาดถึงด้านในนะครับปาดถึงด้านในก็จะ ไม่เห็นมุมนะครับไม่เห็นมุมไม่เห็นขอบนะ นี่จะไม่เห็นมุมนะ ครับองค์นี้คือแบบปาดลึกนะครับปาดลึกนะครับเห็นไหมครับพี่ นี่นะครับดูนะครับโอ้องค์นี้เนื้อสู้กล้องเลยพี่ องค์นี้เนื้อสู้กล้องเลยพี่ โอ้โห ตรงนี้สู้กล้องอันนี้แบบ ส่องปึ๊บปื๊ดเข้ามาเลยนะพี่นะเขาเรียกว่าแบบเนื้อสู้กล้องเลยนะพี่ ตรงนี้เนี่ย นี่เห็นไหมนี่ด้านหลังเรียบๆนะครับ เห็นไหมตึงนะหลังตึงเลยนะพี่นะ นี่กุวัดโพเกียบนะพี่นะเอา800 บาทนะครับ ต่อมาชมนี่พระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็น พระสมเด็จหลังหลวงพ่อทบนะครับพี่นะดูนะครับเดี๋ยวให้ดูอะไรนะพี่นะ นี่บ้านเดียวกันเลยพี่ดูครับบ้านเดียวกันเลยนะ นี่ ผมใส่ซองเองนะครับไม่มีซองมานะครับผมใส่ซองคือ มันมีลัง เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าลังตัวกินพระนะพี่นะขึ้นแบบนี้เลยพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับพระที่แบบว่า ไร้สารเคมีนะพี่นะไร้สารเคมีนะครับ นี่ นะครับ นี่ครับดูครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ดูนะครับนี่เห็นไหมสมเด็จ หลวงพ่อทบนะครับสมเด็จหลวงพ่อทบนะครับ เห็นไหมพี่เนี่ยเห็นไหม นี่ตัวกินพระนี่พี่นี่ นะครับ เพราะว่าพระสมเด็จเนี่ย ของหลวงพ่อทบเนี่ยสร้างราวๆประมาณปีหนึ่งกว่าๆนะพี่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม กดดูเลยพี่แป๊บเดียว นะครับ สักครู่นะครับพี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ราวๆปีหนึ่งกว่าๆนะพี่นะหนึ่งกว่าๆ1718แล้วประมาณนี้นะ เห็นไหมพี่เนี่ยพระที่ไม่มีสารเคมีเนี่ย ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทบนะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่ คือเขาจะกินพวก เนื้อว่านเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ ครับในพระสมเด็จบางองค์ก็มีนะพี่นะ นี่ ดูดิพี่เนี่ยเป็นลังของเขาเลยนะครับนี่แล้วพระเนี่ยเก่าไร้สารเคมี นะครับแบบนี้เลยพี่นะดูนะนี่ นะครับเอา800 บาทครับพี่นะสมเด็จหลวงพ่อทบนะครับองค์นี้นี่ ใส่ซองไว้นะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้องค์ที่สองนะครับ หลวงพ่อทบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นะ พิมพ์สวยเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทบ วัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับพี่ดูนี่ครับ อยู่กันเป็นคู่เลยครับ และมีลูกมันด้วยนะพี่นะครับ นี่เก่าๆเลยพี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยพี่นะครับ ดูครับ สมเด็จหลวงพ่อทบครับพี่นะครับ ดูครับ นี่ด้านหลังนะครับ เดิมๆเลยนะพี่องค์นี้ครับ เดิมๆเลยครับ นี่ครับ เจ้าของบอกรับมาจากมือหลวงพ่อเลยครับพี่นะนี่ครับ ดูครับ เดิมๆเลยครับนี่ครับ สมเด็จหลวงพ่อทบนะครับ นี่องค์ที่สองนะครับ เอา800 บาทนะครับ นี่ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่มีสี่องค์นะ นี่ครับ นี่องค์ที่สามนะครับ นี่ครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ดูครับเก่าๆเลยครับ องค์ที่สามนะ นี่ครับ นี่ครับ เก่าๆเลยครับพี่นะ สมเด็จองค์นี้นะครับ หลวงพ่อทบนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่มีตัวเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่นะ นี่เก่าๆแบบวางอยู่บนหิ้งเลยนะพี่นะ วางอยู่บนหิ้งเลยนะ นี่ครับ เขาไม่หนีไปไหนแล้วนะพี่นะก็อยู่อย่างนี้แหละเอาลังเขาแบบอยู่ในพระนี่เลยนะ นี่เอาใครชอบใครสนใจอย่าลืมโทรเข้ามานะพี่นะ นี่ เอาไปศึกษาได้พี่นะ นี่ครับ หลวงพ่อทบโอ้โหองค์นี้แบบชัดมากเลยพี่เห็นไหมเนี่ยองค์นี้นี่ปั๊มชัดมากเลย นี่โอ้โหลูกตาติดเลยพี่นะเห็นไหมนะเนี่ยเส้นรัดอกเส้นรัดคดเนี่ยขึ้นเลยพี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยเก่าเลยพี่นะ สมเด็จหลวงพ่อทบนะครับนะนี่เก่าๆเลยเห็นไหมนี่ครับ นี่ใครชอบใครสนใจอย่าลืมนะครับ โทรเข้ามานะครับ 096 นะครับ 902 6829 นะครับ ID Line 096 724 0203 นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอตัวนะครับ นี่นะครับ มีทั้งพระสมเด็จกู่วัดโพเกียบนะครับ แล้วก็สมเด็จหลวงพ่อทบนะครับ วันนี้นะครับต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ